สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาปลูกหัวหอมแบบวิธีง่าย ๆเลยนะคะสำหรับคนไม่มีพื้นที่นะคะ มีพื้นที่ จำกัดนะคะยายปังก็จะพามาปลูกหัวหอมใส่แก้วมาม่ากันนะคะ ปลูกยังไงให้หัวหอมของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตได้ดีใบเขียวใบงามนะคะ เราจะไปดูวิธีการปลูกพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ส่วนหัวหอมนะคะปลูกง่ายๆค่ะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ ใบก็เขียวงามมากเลย แล้วก็ใบใหญ่ใบยาวด้วยค่ะ ทั้งต้นอวบนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ใบเขียวยายปานก็ปลูกไว้หลายแก้วอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วชนิดอื่นก็ปลูกได้เช่นกันนะคะ มาดูนะคะใบใหญ่มาก แล้วก็ใบเขียวงามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำนะคะยายปานปลูกไว้นะคะ ใช้แก้วให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าทิ้งนะคะ แก้วที่เราซื้อน้ำหวาน หรือว่าเป็นแก้วมาม่านะคะเป๊ปซี่แบบนี้นะคะ อย่าเอาทิ้งค่ะ เราเอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวได้ค่ะ งามด้วยนะคะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพาไปดูวิธีการปลูกยังไง ปลูกหัวหอมให้งามอยู่ในแก้วของเราเนาะวันนี้นะคะยายปังก็จะพาไปปลูกหัวหอมใส่ในแก้วมาม่านะคะ เราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ยายปังก็เตรียมแก้วมาม่าไว้3แก้วค่ะ ยายปังก็จะมาเจาะรู ก้นแก้วก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเจาะรูก้นแก้วเนี่ยค่ะล้างแก้วให้สะอาดก่อน เราก็ใช้ที่เจาะรูนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้อย่างอื่นเจาะก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นรูที่ก้นแก้ว จะได้ระบายน้ำได้ดีนะคะ มาดูหัวหอมที่ยายปานใช้ปลูกวันนี้จะเป็นหอมแขกนะคะ ยายปานก็จะพามาตัดหัวหอม มาดูหัวหอมของเราก่อน อันนี้ยายปานก็ซื้อมาเขาก็งอกแล้วแหละค่ะ แต่บางหัวเขาก็ไม่งอกก็มีนะคะ ก็ปลูกได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงหอมแบ่งปลูกได้หมดเลยนะคะ ในแก้ว ตรงปลายนะคะ ที่เขางอกขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ค่ะ ปลูกได้เหมือนกันนะคะ ยายปานก็จะมาตัดออกก่อนเนาะ ถ้าเกิดเขาขึ้นเนี่ยค่ะเขาจะขึ้นสวยมากเลยแล้วก็ขึ้นพร้อมกันด้วย ยายปังก็ตัดแค่นี้ก่อนเนาะ มาดูดินของเราก่อนค่ะ ดินของยายปานก็จะใช้ดินร่วนซุยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปานผสมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเปลือกไข่ส่วนเปลือกไข่ที่ยายปานเอามาใช้วันนี้นะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตากแดดให้แห้งก่อนค่ะ แล้วก็เอามาบดหรือเอามาตำนะคะค่ะเป็นดินก้ามปูดินขุยไผ่ก็ได้เหมือนกันนะคะขอให้เป็นดินร่วนซุยค่ะยายปังก็จะเอาเปลือกไข่ลงไปเลย มีน้อยมีมากใส่ได้เลยนะคะ เปลือกไข่ยายปังก็จะผสมเลยเนาะ ในเปลือกไข่นะคะ จะมีแคลเซียมทำให้พืชผักของเราแข็งแรง ในเปลือกไข่ก็จะทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ ทำให้รากพืชหาอาหารได้ดีด้วยนะคะ เราก็เอาดินใส่ในแก้วของเราเลยค่ะปลูกเสร็จแล้วนะคะ ประมาณสัก2วันหรือ3วันเนี่ยค่ะเขาก็งอกขึ้นแล้วนะคะ ที่เห็นสีเขียวแบบนี้ยิ่งงอกเร็วเลยค่ะ มาดูที่ยายปานปลูกใส่แก้วเอาไว้ค่ะ ต้นอวบมากเลย ใบก็เขียวงามด้วยนะคะ ทุกแก้วเลยค่ะ ที่ยายปานปลูกใส่แก้วมาม่าเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วชนิดอื่นก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดเราบำรุงดินดีๆนะคะส่วนต้นหอมนะคะก็ชอบแสงแดดเหมือนกัน ให้อยู่แสงแดดครึ่งวันก็ได้ค่ะ ส่วนแก้วนะคะที่เราซื้อมากินนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เราเอามาปลูกพืชผักสวนครัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วมาม่าแก้วพลาสติกอย่างอื่นก็ปลูกได้เช่นกันค่ะ ปลูก หัวหอมนะคะ ปลูกให้งามนะคะ ปลูกง่ายๆเลย หรือว่าเราจะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ ปลูกในแก้วไว้แบบนี้นะคะ สวยงามอีกแบบหนึ่ง นะคะ ต้นอวบต้นใหญ่มากเลย ใบเขียวใบงามเลยค่ะ มาดูที่ยายปานปลูกใส่แก้วพลาสติกเอาไว้นะคะ เห็นรากไหมคะ รากอย่างเยอะเลยค่ะ แล้วต้นอวบต้น ใหญ่เหมือนกันนะคะ ใบก็เขียวงามนะคะ เราปลูกเอาไว้ในแก้วแบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะเอาไปทำกับข้าวนะคะ เราก็ยกไปเลยแก้วนึงนะคะ แล้วเราก็ตัดใบเนาะ แล้วเราก็ปล่อยไว้นะคะ เขาก็งอกขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะ ใบก็ใหญ่ใบก็เขียวเหมือนกันนะคะ
ปลูกหัวหอมเอาไว้เก็บกินใบนะคะ ได้กินเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยค่ะ
ก็ลองไปปลูกดูนะคะ ในแก้วแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วมาม่า แก้วน้ำหรือแก้วกาแฟนะคะ แก้วทุกชนิดอะค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหอมพืชผักชนิดอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ